มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน โพสต์ล่าสุดของหนิงปณิตาหลังเปิดใจเรื่องครอบครัว หลังจากที่หนิงปณิตาเปิดใจแบบเต็มๆ หลังกลับไปคิดแล้วก็ตัดสินใจถึงอนาคตของครอบครัวกับสามีจินจารินผ่านทางรายการคุยแซบโชว์ ล่าสุดบนอินสตาแกรมนะคะ ของหนิงปณิตาได้โพสต์ภาพของยูโรยศวัฒน์ที่ได้เข้าพิธีอุปสมบทเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ พร้อมระบุข้อความสั้นๆว่าสาธุ หลังจากที่ได้โพสต์ภาพดังกล่าวออกไปต่างก็มีแฟนๆเข้ามาแสดงความคิดเห็นกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ ทางทีมงานเองขอร่วมอนุโมทนาบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ โพสต์ล่าสุดของหนิงปณิตาค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ